ฉันเองมันฉันเองฉันไม่ให้เธอ เธอไปคนหนึ่งมันไม่ฉันมาเร็ว1,000
ไปเลย ซื้อต่อ ซื้อต่อ
อะไรเจนนี่ได้อะไรบ้างจับได้ไหม
จำได้
ได้ไปซื้อทองแท้หนึ่งเส้น
ได้ปีเดียวหนึ่งเส้นซึ่งเราได้อะไรชูนีเกา
อะไรชู
ชิน
9 ชิ้นบวก
และก็ได้ตังค์อีก2 ใบใส่แบบกับปลามีดังแบบฟันไปรอย
โทรต่ออะไรอยู่ใจ มันไม่พอเจนนี่
อ๋อ
นี่ได้ทองใช้ไปได้แล้ว
ไม่ได้กันลงไปกัน
นี่แว่นทองแว่นทอง แว่นทอง20 วงใส่ลงไปในกล่อง วันนี้100 กล่องมีแหวนทองเพิ่มอีก20 วงใส่ไปกล่องหนึ่ง
ขอไปสมัครงานเลยค่ะ
กล่องที่สองกล่องที่สามเอากลับไปกล่องที่เต้ฉันใส่จริงค่ะฉันแจกจริงกล่องที่ห้าเอาไปร้อยกล่องที่หกวันนี้ฉันเดี๋ยวให้กล่องที่
เอารูปหนูไปใช้โดยไม่ได้ ขออนุญาต แล้วรอบนี้ถ้ามีอะไรที่หนูเสียหายนะ หนูขออนุญาตดำเนินคดีจริง ๆ เลย หนูจะไม่แบบ ปล่อยผ่านแล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ย ทุกคนก็จะเอาชื่อหนูไปแอบอ้างกันได้อีก
ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะเรื่องราวทองทองนั้นมาแรงจริงๆค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เองก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นประเด็นของทางด้านแม่ตั๊กกรกนกและก็ป๋าเบียร์ค่ะเจ้าของร้านทองชื่อดังที่ถูกขุดมาเป็นราวๆอาทิตย์เลยล่าสุดผุดมาใหม่อีกแล้วคล้ายๆกันคราวนี้เป็นของคุณใบหนาดค่ะในชื่อบริษัทห้างเพชรทองทาดาโกค่ะและมีชื่อของตัวคุณใบหนาดเองเนี่ยเป็นกรรมการของบริษัทด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าทำให้หลายคนค่ะเกิดความเชื่อถือและมีการสั่งซื้อทองผ่านทางออนไลน์กันเป็นจำนวนมากซึ่งคุณใบหนาดเองค่ะมักจะจัดโปรโมชั่นขายทองในราคาถูกและนอกจากนี้เองยังมีการสร้างความน่าเชื่อถือผ่านการจัดงานวันเกิดซึ่งมีการเชิญบุคคลที่มีชื่อเสียงดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์มากมายมาร่วมงานด้วยส่วนสาเหตุที่ทำไมขายถูกค่ะทางด้านคุณใบหนาดก็บอกว่าการที่เขาขายทองได้ราคาถูกเนี่ยเพราะว่าตัวเขาเองเป็นเจ้าของห้างทองแต่จากการตรวจสอบพบว่าที่อ้างว่าเป็นห้างทองค่ะมีเพียงฉากหลังที่นำมาถ่ายรูปหลอกเท่านั้นแต่ทองที่ผู้เสียหายได้ไปค่ะเป็นของห้างทองร้านอื่นค่ะและล่าสุดก็ต้องบอกว่าเธอนั้นค่ะโดนหางเลขอีกแล้วสำหรับทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวค่ะอย่างคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังมีการแชร์คลิปและภาพค่ะว่าเขาเนี่ยเคยไปร่วมไลฟ์สดกับทางด้านคุณใบหนาดโดยงานนี้ค่ะสาวเจนนี่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยไม่รอช้าค่ะรีบออกมาชี้แจงเป็นข้อๆค่ะว่า 1. ไม่เคยไปไลฟ์ขายทองให้คุณใบหนาดนะคะภาพที่ทุกคนเห็นเป็นภาพหลายปีมาแล้วและไปไลฟ์ให้ร้านทองเจออนซึ่งเป็นเจ้านายเก่าของคุณใบหนาดค่ะเจออนเป็นคนจ้างไม่ใช่คุณใบหนาด 2. ไปร้องเพลงงานวันเกิดคุณใบหนาดจริงในวันที่ 14 กันยายน 2567 ร้องเสร็จกลับเลยผู้จัดการเป็นคนรับงานร้องเพลงอย่างเดียวไม่มีการมอบทองใดๆทั้งสิ้น 3. เมื่อวันที่ 5 กันยาที่ผ่านมาคุณใบหนาดโทรมาขอสายจะคุยกับเจนนี่ผู้จัดการไม่ให้คุย 4. หากทางคุณใบหนาดนำรูปโปสเตอร์คอนเสิร์ตหรือคลิปเก่าของเจนนี่ไปแอบอ้างในการขายของกับผู้เสียหายจริงจะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดพร้อมกันค่ะคุณเจนนี่เนี่ยยังบอกอีกว่า เขาไม่ได้ซื้อทองเพราะเจนนี่ เขาซื้อเพราะเขาเชื่อคำพูดคนขาย และซื้อเพราะมันราคาถูกไม่เกี่ยวกับเจนนี่ อีกทั้งค่ะคุณเจนนี่ยังได้มีการลงแชทที่คุยกับทางด้านคุณใบหนาดด้วย เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว